ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซนเล็กพ่อ แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจิ้นสุดจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตพบกับเวสต์แฮมในศึกยูโรปาลีกเวลาตีสอง แฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮม ผลงานของเจ้าบ้านนั้นต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีเลยครับ เพราะสามารถบุกไปเก็บชัยมาได้ก่อนในการเล่นเป็นทีมเยือนที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮม ผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังครับ เพราะพวกเขาแพ้คาบ้านตัวเองมาก่อนในยกแรก และเกมนี้พวกเขาจะต้องบุกมาเล่นเป็นทีมเยือนบ้าง มองว่าก็ดูเป็นงานที่เหนื่อยกว่าเดิมแน่นอนครับ แต่ถ้าเทียบกันดูในเรื่องของขุมกำลังตัวผู้เล่นโดยภาพรวมของทั้งสองทีมนี้นะครับ ก็ยังค่อนข้างที่จะเชื่อใจกับตัวผู้เล่นของทางด้านทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ถ้ามาเกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะบุกมาเอาคืนได้ในเกมนี้ มีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าครับ ป๋าจุนสุดจุนฟันธงแล้วเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดมีโอกาสชนะมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มันได้ที่ แอท เอส พี พี แปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปพูดคุยกันได้นะครับ